สวัสดีครับพี่ภัทรนะครับ วันนี้พี่ภัทรจะมาอัปเดตแปลงบ้านสวนดงละครอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่วันนี้ตั้งใจจะอัปเดตอีกรอบหนึ่งตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อวานที่เราเริ่มขุดนะครับ นี่คือผมอยากจะให้เห็นบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ
วันนี้มาอัปเดต แปลง ที่หนึ่งนะครับที่ลูกค้าได้จองไปแล้วตอนนี้แบ็คโฮก็เริ่มดำเนินการที่จะขุดบ่อตามแบบแล้วนะครับ วันนี้เริ่มต้นวันแรกวันนี้วันที่ยี่สิบสองสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เวลาตอนนี้ประมาณเกือบเกือบห้าโมงเย็นนะฮะทีมงานเรายังทำงานอยู่ มีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่า เราก็ ไม่เป็นอุปสรรคนะครับก็อาจจะมีบ้างที่ทำงานล่าช้าทำงานลำบากหน่อยแต่เราก็ตั้งใจว่าทำงานให้กับลูกค้าแล้วเสร็จนะครับ นี่คือวันแรกของการทำงานก็ขุดบ่อแล้วก็ เอาดินจากการขุด บ่อขึ้นไปถมนะฮะนี่คือแนวที่เราจะเตรียมการเอาไว้
คือบรรยากาศสดๆนะครับที่กำลังทำงานอยู่ในขณะนี้เครื่องจักรกำลังทำงาน การออกแบบของลูกค้าสำหรับแปลงที่หนึ่งเนี่ยเนื่องจากแปลงที่หนึ่งเนี่ยมีพื้นที่ขนาดสี่ไร่อย่างที่เรียนเรียนให้ท่านทราบนะครับสี่ไร่กว่าๆเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองโซนโซนแรกก็จะมีบ่อหนึ่งบ่อนะฮะ โดยเฉพาะพื้นพื้นที่ก็พื้นที่บ่อก็กว้างใหญ่พอสมควร แปลงที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้เป็นโซน หนึ่งจุดสอง นะครับ ซึ่งมี ขนาดของบ่อเนี่ยเราได้ปรับเปลี่ยนกับลูกค้าก็คือ ด้านฝั่งที่เครื่องจักรกำลังทำงานอยู่ตรงนั้นเนี่ยจะมีความกว้างอยู่ประมาณสิบสองเมตรนะครับ แล้วก็ ส่วนด้านส่วนด้านนี้นะฮะ พื้นที่จะเป็นมนๆหน่อยนะครับ กำลังเริ่มทำ รัศมีตรงนี้ก็ประมาณสิบแปดเมตรครับ บ่อกว้างด้านหลังเนี่ยประมาณสิบแปดเมตรด้านหน้าอยู่ประมาณสิบสองเมตรนะฮะความยาวของบ่อเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบแปดเมตรนะครับที่ลูกค้าออกแบบไว้พื้นที่ด้านหลังเนี่ยกว้างประมาณสี่เมตรนะครับ เป็นเราถมที่ ให้สูงกว่าถนนเนี่ยประมาณยี่สิบเซนนะครับนี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ
สักอะไรหรือเปล่านะครับก็พรุ่งนี้ผมจะอัปเดต ให้เรื่อยๆนะครับ นะฮะ สวัสดีครับ